Women's Talk. Women's Talk. Women's Talk.
สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิ สีลมคอมเพล็กซ์ แซ่บแว้ว ร้านอาหารอีสานเอแบคบางนา
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ กับวาไรตี้สนุกๆ ในรายการ Women's Talk ค่ะ
ความสนุกสนุกหลุดหลุดรั่วรั่วแต่มีสาระและความบันเทิงที่จะมอบให้กับทุกๆคนนะคะ และรับรองว่าดูรายการนี้ไม่เอาแน่นอนค่ะ
แน่นอน 11 โมงครึ่งนะ เปิดมาได้เลยเจอกับพวกเราสองคนแน่นอน ทุกวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม รายการเรา on air ไปแล้ว 2 สัปดาห์ด้วยกัน
ใช่
คนยังพูดถึงแบบเข้ามาทักเลยนะวันนั้นไปนั่นมาเหรอ พี่อยากไปนู่นจังเลยอย่างงี้
ใช่ นี่มีเพื่อนโทรมาถามแล้วไป
ชื่ออะไร ชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนเหรอชื่อกิฟ
กิฟต์เหรออ๋อ
ถามว่าในชีวิตจริงมีเพื่อนชื่อกิฟไหมไม่มี
มีไหม เอาจริงๆเอาเรื่องจริงสิ
เอาไปเอาจริงๆมีเพื่อนโทรมาถามว่าเนี่ย
พี่ชาย
พี่ทรายโทรมาถามว่าเฮ้ยที่เคยไปปักผ้าโบราณอะ
อ๋อ
ไปปักที่ไหน
ที่ไปปักผ้าโบราณไปปักแบบ
ขวัญให้คุณแม่อะ
เอกมัยไง
เขาโทรมาถามเลยว่าเฮ้ยอยากไปทำให้คุณแม่บ้างเพราะว่าดูแบบว่าไทยโบหญิงไทยโบราณแบบว่าอยากทำให้คุณแม่เป็นของขวัญเหมือนกัน
ถูกต้อง อ่ะรับรองเลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเรายังมีความสนุกสนานความเขาเรียกว่าอะไรสาระความรู้สอดแทรกความสนุกสนานน่ารักน่ารักอย่างพวกเราสองคนเช่นเดิมค่ะ
ใช่แน่นอนยิ่งวันนี้
อืม
ช่วง Talk of the Town
ค่ะ
รับรองค่ะ ว่าจะต้อง
Talk of the town
Town
ค่ะ
<laughs> ช่วง Talk of the Town วันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะถูกใจคนรักสัตว์แน่นอนโดยเฉพาะใครที่รักน้องแมวเหมียวเหมือนรู้นะเหมือนรู้
อืม อืม
ใครรักแมวเหมียวจะต้องชอบที่นี่แน่นอนค่ะหรือว่ามีพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องใครที่ชอบนะคะสามารถแนะนำที่นี่ไปให้เขาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี่กำลังจะพูดถึง Cat Up Cafe อยู่หรือเปล่า
ใช่เคยไปเหรอเคย
Search อินเทอร์เน็ต search อินเทอร์เน็ตดูเห็นเขาดังอยู่ตอนนี้เลยเพราะกำลังเป็น
ได้ยินเหรอ อ๋อ
Talk of the town อยู่ณตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นทั้งร้านอาหารเป็นทั้งคาเฟ่สำหรับคนที่รักน้องแมวมากๆ
ใช่
เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันช่วงหน้าในช่วง Talk of the
Town
ช่วง Talk of the Town
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะช่วง Talk of the Town ค่ะมาอยู่ที่นี่เลยค่ะที่ Cat Up Cafe นะคะ วันนี้ทำเสียงมุ้งมิ้งเพราะนี่ไงจะได้เข้ากับเจ้าตัวเล็กๆ ที่เมื่อกี้วิ่งผ่านไปแวบๆนะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่สำหรับคนรักแมวโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีกี่ตัวมีอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรที่เราทำในนี้กับเขาได้บ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะโบก็อยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่โบจะเข้ามาตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนต้องทำเหมือนกันเลยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือเปลี่ยนรองเท้าก่อนค่ะ เพราะไม่งั้นนะคะ เราจะใส่รองเท้าเราเข้ามาสกปรกอาจจะทำให้น้องแมวเนี่ยติดเชื้อโรคได้ค่ะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น slipper แบบนี้ที่ทางร้านมีไว้ให้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามานี่เลยค่ะ ทางร้านจะมีกระเป๋าใสๆแบบนี้ให้นะคะ เรามีสัมภาระอะไรจับใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ น้องแมวอาจจะมาข่วนหรืออยากจะมาเล่นกับเราโดยการที่มาเล่นของของเราก็ได้ ฉะนั้นการใส่ของเข้าไปในถุงแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ของของเราเนี่ยไม่โดนข่วนหรือว่าถูกเล่นนั่นเองนะคะ และที่สำคัญมากๆเลยก่อนเข้ามาค่ะก็คือ เราจะต้องล้างมือฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ด้วยสบู่แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ พอเสร็จครบ3 step เท่านั้นแล้ว ก็สามารถเข้ามาเล่นกับน้องแมวได้เลยค่ะโอ้ยตอนนี้อยากเล่นกับน้องแมวแล้วเห็นน่ารักเหลือเกิน เดี๋ยวไปเล่นกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ และเมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลามาเล่นกับน้องแมวแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเวลาเราเล่นกับน้องแมวนะคะ เราก็จะต้องเล่นกับเขาบางๆเบาๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาตัวเล็กกว่าเราตั้งเยอะใช่ไหมคะ เล่นกับเขาแรงๆเขาก็อาจจะบาดเจ็บได้ค่ะ ห้ามอุ้มเขาขึ้นมานะคะ เพราะว่าเรายังไม่คุ้นกับเขา อย่าอุ้มหรือว่าอย่าเกาท้องเขาค่ะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่คุ้นกับเราเนี่ย เขาอาจจะข่วนเราได้ใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เนื่องจากที่นี่เป็นคาเฟ่แน่นอนค่ะ เราสามารถสั่งอาหารหรือว่าสั่งเครื่องดื่มมาดื่มมาทานกันได้ค่ะ แต่ว่าคนก็ทานของคนไปนะคะ แมวก็อยู่ส่วนแมวไม่ต้องไปให้อาหารเขาค่ะ เพราะว่าน้องแมวเหมียวนะคะ มีส่วนอาหารของเขาที่อยู่ในนี้เหมือนกันนะ มีมุมของเขาไว้ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาอยู่อิ่มหนำสำราญอิ่มฟรีสบายแล้ว ไม่ต้องไปให้อาหารเขาเพิ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องแมวตัวไหนนี่กำลังพักผ่อนอยู่นะคะ แมวเหมือนคนค่ะ ต้องการ beauty sleep อย่าไปปลุกเขานะคะ อย่าไปรบกวนเวลาพักผ่อนของเขาค่ะ ให้เล่นกับตัวอื่น ๆ ที่เขากำลังตื่นแล้วอยากจะเล่นกับเราแทนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Cat Up Cafe ที่นี่ โอ้โห แมวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บอกว่าต้องถูกใจคนรักแมวแน่ ๆ เลย แต่ว่าที่นี่ไม่ได้เหมาะแค่สำหรับคนที่รักแมวอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองเลี้ยงแมวหรือว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันชอบแมวฉันรักแมวจริงหรือเปล่า อยากลองมาใช้ชีวิตอยู่กับน้องแมวดูสักพักหนึ่งนะคะ ลองมาที่นี่สักวันสองวันดูนะคะ น่าจะรู้ค่ะว่าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับเขาสามารถเลี้ยงดู take care เขาได้หรือเปล่าค่ะ ใครที่อยากมาที่นี่นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ สามารถนั่ง BTS แล้วมาต่อ BRT ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็มาได้เลยค่ะ
เป็นไงน่ารักอะ
น่ารักนะ
แมวแต่ละตัวนี่น่ารักมากนี่ขนาดไม่ค่อยชอบแมวนะเนี่ย
เออเหมือนกันพี่เหมือนกันไม่เคยเลี้ยงแมวแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบรักแมวอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
พอเข้าไปที่นี่รู้สึกแบบหลงเลยอะแบบแมวบางตัวน่ารักมากทำตาแบวใส่อะไรอย่างงี้
แมวนี่เนี่ยโหเป็นล้านตัวเลยนะ
โอ้โหเยอะไป
เฮ้ย ชอบกินผักหรือเปล่า
ผักเหรอชอบแล้วก็ไม่อยากจะโม้ว่าจริงๆชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ ยังไง
ภูมิใจมากคือเห็นป๊อปอายดูป๊อปอายกินผักขมอยากกินผักขมบ้างอะไรอย่างงี้แล้วยิ่งผู้ใหญ่ยอกินผักเก่งยัดใหญ่เลยเป็นเด็กบ้ายอชอบคำชม
โชว์เลย แล้วชอบกินผักที่ตัวเองปลูกเอง
ปลูกเองชอบนะแต่ว่ายังไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยปลูกปลูกเป็นแต่ถั่วงอก
ปลูกไม่เป็นเลยถั่วงอกนี่ง่ายมากเลยชวนหนึ่งมันก็โตแล้ว
ใช่แต่อย่างอื่นปลูกไม่เป็น
อันนี้นี่อยากจะบอกเลยว่าเดี๋ยวเฟิร์นจะแนะนำพี่โบไปที่ที่หนึ่ง
อืม อืม
เขาจะสอนพี่โบปลูกผักแบบ Hydroponics
เหรอ
นะไม่ใช่
ดีดีดีจะได้ไปปลูกเองกินเองจะได้มั่นใจว่าไร้สารพิษแน่นอน
ใช่ ใช่ ปลอดสารพิษแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยว่าอย่างเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเขาแนะนำไงว่าจะเลือกผักเนี่ยต้องเลือกที่มีหนอนกินถึงจะกินได้เพราะว่าหนอนกินได้เราก็ต้องกินได้
อ่าใช่แสดงว่าไม่มียา อืม
สมัยนี้หนอนเนี่ยกินกระหล่ำไปครึ่งอันแล้วครึ่งหัวเลยครึ่งหัวเรากินแต่อันนี้พี่โบสามารถดูแลเองได้ผักที่พี่โบปลูกเอง
น่าสนใจ
จะเป็นยังไงช่วงหน้าไง
Passion ของเราในวันนี้นะคะก็คือเราจะมาโอ้โหเห็นผักรอบตัวแบบนี้แน่นอนค่ะเราจะมาปลูกผักกันค่ะ
สนับสนุนโดย The Secret Plus
อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วที่เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นจะพาพี่โบเนี่ยแนะนำให้พี่โบเนี่ยไปเจอกับพี่ท่านหนึ่งที่เขาจะสอนพี่โบปลูกผักแบบ Hydroponics
อืมอยากไปละ
อยากไปยัง
ไปเลยไปเลยไปเลยดีกว่า
ไปเลยก็จะมานั่งทำไมก็ลุกไปสิ โชคดีโชคดีนะ
ไม่ห้ามหรอ
ไม่ห้ามไปเลย
ช่วง Passion
Passion ของเราในวันนี้นะคะก็คือเราจะมาโอ้โหเห็นผักรอบตัวแบบนี้แน่นอนค่ะเราจะมาปลูกผักกันค่ะผักสวยๆแบบนี้จะปลูกแบบธรรมดาก็ไม่ได้นะคะวันนี้เราจะมาปลูกผักแบบ Hydroponics กันค่ะแต่ว่าโบเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนนะคะก็อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าการปลูกผักแบบ Hydroponics เนี้ยมันคืออะไรแล้วก็แตกต่างจากการปลูกแบบธรรมดายังไงวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าเรามี expert นะคะมาอยู่กับเราด้วยค่ะ เราไปถามเขากันเลยนะคะแหมแต่อยากจะเอากลับบ้านไปสัก ต้นสองต้นนะคะเนี่ยสวยงามเหมือนผักปอมากเลยค่ะน่ากินมากๆเลย กินต้นไหนก่อนดี
และตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญหรือว่า expert ของเราแล้วล่ะค่ะ พี่นัทคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ผักสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เยอะจนเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าอยากชิมอันไหนก่อน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ ขอถามพี่นัทก่อนเลยค่ะว่าจริงๆ หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินคำว่าผักออร์แกนิกมาก่อนใช่ไหมส่วนใหญ่น่าจะเป็นที่ได้ยินมากกว่า
ครับ
แต่ Hydroponics กับออร์แกนิกนี่มันแตกต่างกันยังไงคะ
Hydroponics ก็คือเป็นผักที่ไร้สารเหมือนกันแต่ยกขึ้นมาปลูกบนรางปลูกแต่ผักออร์แกนิกเนี่ยปลูกในดินก็ได้แต่ต้องเป็นผักที่ไร้สารไร้สารเคมีไร้ยาฆ่าแมลงทั้งหลาย
ค่ะ แต่ว่าผัก Hydroponics นี่คือต้องปลูกบนรางเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีอุปสรรคในการปลูกไหมคะ กว่าจะได้เป็นต้นสวยๆแบบนี้ค่ะ
อุปสรรคมันอยู่ที่แต่ละฤดูกาลมันไม่เหมือนกันอย่างสมมติหน้าร้อนผักก็จะโตช้า
ค่ะ
จะใช้ระยะเวลามากหน้าฝนก็ผักก็จะช้ำง่ายอะไรง่ายเราก็จะต้องมีสแลนปิด
อ๋อนี่คือที่เห็นนี่คือเป็นสแลนไว้ปิดสมมติว่าถ้าฝนตกใช่ไหมคะ
นะ คือ ใช่ไว้ปิดไว้เปิดใช่ใช่
เอาใช่ไหมคืออันนี้สงสัยส่วนตัวว่าไฮโดรนี่แปลว่าน้ำใช่ไหมแสดงว่าผักมันต้องแบบชอบน้ำในระดับหนึ่งถ้าโดนฝนมากก็ไม่ได้
ใช่ใช่ ไม่ได้เกินไปครับ
อ๋อ เยอะเกิน
ฝนกระแทกจะช้ำง่ายอะไรง่าย
ช้ำก็ไม่สวยแบบนี้
ใช่จะดีที่สุดคือหน้าหนาวเพราะเป็นเขาเป็นผักเมืองหนาว
แล้วจำเป็นจะต้องเป็นผักเมืองหนาวที่จะมาปลูกไหมคะ หรือว่า
คือผัก thai ก็ได้ครับแต่ทีนี้ว่าผัก thai อ่ะคือการผลิตเนี่ย ส่วนมากจะไม่นิยมกันเพราะว่าผัก
อืม
thai ราคาถูกและ ราคาก็จะไม่นิ่งไม่เหมือนผัก Hydroponics พวกนี้
คือถ้าเกิดเอาไปขายก็ไม่คุ้ม
ใช่ไม่คุ้มทุนครับ
ค่ะ ผัก Hydroponics นี่มีกี่ชนิดคะ มีอะไรบ้างคะ
ของผมนี่จะมีอยู่ประมาณ5-6 ชนิด ก็จะมี green oak มี red oak red coral Finlay cos แล้วก็ red radish red ปัตตเวียครับ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผักที่เราเห็นในจานสลัดทั้งนั้นเลยเป็นผักที่เรากินได้ทุกวัน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ดูยิ่งเห็นแล้วก็ยิ่งสดชื่น เห็นแล้วแบบอยากกินเข้าไปรู้สึกว่ากินแล้วต้องสุขภาพดีแน่นอนพี่รัฐคะอะไรคือข้อดีของการปลูกผัก หรือว่าบริโภคผักที่ปลูกแบบ Hydroponics คะ
ผักตัวนี้เรายกขึ้นมาจากดินคือความสะอาดมันจะไม่มีสารพิษใดๆถ้าเราปลูกกับดินเนี่ยสารพิษจะเยอะจะมีสิ่งเจือปนมีอะไรเยอะ Hydroponics ก็คือเป็นทางเลือกชนิดหนึ่งที่ให้คนเลือกขึ้นมาปลูกบนนี้และทานได้ดีครับ
โอ้โห ฟังสรรพคุณมามากมายขนาดนี้แล้วนะคะ ชักอยากจะไปปลูกเองที่บ้านซะแล้วค่ะพี่นัทเดี๋ยววันนี้รบกวนพี่นัทช่วยสอนบนนี้นึงได้ไหมคะว่าจะปลูกยังไง
ได้เลย ได้เลยครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปปลูกกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ตอน นี่นะคะเราก็พร้อมที่จะมาปลูกผักแบบ Hydroponics กันแล้วใช่ไหมคะพี่นัทขั้นตอนมียังไงบ้างคะตอนนี้นี่ข้างหน้าเราเต็มไปหมดเลยค่ะ
อุปกรณ์ก่อนนี่จะเป็นผงปลูกนะ
ค่ะ
เรานำเข้าจากออสเตรเลีย แล้วก็จะมีถ้วยปลูกแล้วก็ถาดปลูก นี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ก็จะมี2ชนิดอันนี้อย่างไม่เคลือบอันนี้อย่างเคลือบอย่างเคลือบก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นเม็ดอย่างนี้เคลือบโดยดินมาแล้วนี้จะหยอดง่าย
แล้วเราต้องหยอดยังไงคะ
น้องลองหยอดอยู่หยอดใส่ไปในถ้วยนั่นเลย
ถ้วยละเม็ด 1 เม็ดนะคะ
ถ้วยละ1 เม็ด ครับ
ตรงไหนก็ได้ใน
ตรงไหนครับตรงไหนก็ได้โอเค
นี้เลยใช่ไหมคะ
โอเคอันนี้พอหยอดเสร็จแล้วเราก็จะต้องมีเหล็ก เพื่อจิ้มมันลงไปเนี่ยให้เม็ดมันจมลงไปสักประมาณ2 มิลลิเมตรอยู่ประมาณนี้ถ้าลึกไปแล้วอ่ะมันจะระเบิดตัวไม่ได้มันก็ จะเน่า เปียกน้ำจะเน่าแต่ถ้าเกิดเราไม่กดมันอ่ะมันจะลอยพอระเบิดตัวมารากจะลอยมันก็จะไม่ขึ้นเหมือนกันอันนี้พอเราหยอดเสร็จอะไรเสร็จแล้วนี้เราก็รดน้ำ
ค่ะ
ด้วยโบรดน้ำเราแรกเลยนะรดให้ชุ่มนะวิ่งสัก3 เที่ยวโดยโบรดน้ำ นี่พอรดเสร็จแล้วก็มันจะอยู่ก็บนเนี้ยเขาเรียกอนุบาล1ก็จะอยู่ประมาณ15 วันเนี่ยพอ15 วันแล้วมันจะโตขนาดเนี้ย
เอาเป็นอย่างนี้เหมือนถั่วงอกตอนเราปลูกถั่วงอกตอนเด็กๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่จะขึ้นเกือบ 100% เลยใช่ไหมเพราะว่าเราหยอดดีพอหลังจากเนี้ยนี่15
ค่ะ
วันแล้วมันก็จะไปสู่อนุบาล2พออนุบาล2มันก็จะเริ่มกินปุ๋ยแล้วเราจะให้ปุ๋ยเพื่อเดินน้ำสู่ระบบ
อ่า
เราก็จะไปหยอดตามหลุมหลุมตามราง
ค่ะ
พอหลังจากนี้อยากจากอนุบาล2อีก15 วันก็มาขึ้นสู่โต๊ะปลูก
โต๊ะนี้ข้างหลังเลย
ใช่ใช่นี่คือเป็นโต๊ะปลูกแล้วเอ๊ะ
ค่ะ
กินปุ๋ยจริงแล้วตอนนี้
แล้วพออยู่ข้างหลังนี้เราต้องรดน้ำยังไงคะ
ไม่ต้องครับมันจะมีน้ำเดินอยู่ในระบบ
อ๋อคือซื้อระบบมาคือเป็นแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วอะไรแล้วถ้าอยากทำเองที่บ้านนะคะพี่นัท
มันจะ ถ้าอยากทำเองที่บ้านก็ได้มันจะมีโต๊ะเล็กๆโต๊ะเมตร50 2 เมตรอะไรพวกนี้ก็อยู่ใน8 ราง8 รางจะประมาณ2 เมตรก็อยู่ประมาณที่ประมาณ 5,000 บาท
แต่คือเป็นโต๊ะพร้อมระบบน้ำเนิ้มอะไรมาพร้อมหมดเลย
ใช่มีหมดเลยมีปั๊มมีอะไรทั้งหมดมีโครงหลังคา
มี อ๋อ
มีอะไรเสร็จ
ก็ถือว่าคุ้มกับการลงทุน
คุ้ม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะถ้าใจรักออกมาสวยงามออกมาดีแบบนี้แน่นอน
ใช่ ใส่ใจทุกอย่างทำได้หมด
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะคะสนุกมากๆแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะแบบกลับไปปลูกผัก Hydroponics กันบ้างก็ต้องขอบคุณพี่นัทมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการปลูกผักแบบ Hydroponics ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะคะลองเลยเริ่มวันนี้ได้เลยค่ะรีบออกไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็รีบมาปลูกกันเลยนะคะแต่ว่าก่อนที่โบจะเริ่มปลูกนะคะขออนุญาตเก็บผักไปฝากคนที่บ้านก่อนนะคะเพราะว่าผักที่นี่นี่มันช่างสวยงามยั่วยวนตายั่วยวนท้องเหลือเกิน ขอตัวก่อนนะคะ
เป็นยังไงพี่โบปลูกผักแบบ Hydroponics เนี่ยมันยากไหม
ไม่ยากเลยจริงๆ แค่เริ่มต้นตอนแรกที่เรา set up แค่นั้นแหละแล้วหลังจากนั้นก็ง่ายละ
อืม โอ้โห
จริงๆก็อยากให้ทุกคนที่บ้านลองทำกันดูนะคะ เพราะว่าเราจะได้ผักที่ปลอดสารพิษแล้วก็กินเองแบบสบายใจ
ดีอ่ะ ถูกต้องกินเองสบายใจใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยพื้นที่ก็ใช้ไม่ได้เยอะเลยเนี่ยหลังบ้านก็ทำได้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดูดีมากกิจกรรมนี้ดูดีแต่กิจกรรมต่อไปเฟิร์นว่าก็ดูดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่อะไรรู้ไหม
ทำอะไร
ทำให้เราดูดีไง
ทำให้เราดูดีเหรอ
ทำให้เราสวยน่ารักเลยแอ๊บแบ๊วจุงเบยคิกขุ
แบบนี้ ต้องเป็นช่วง Beauty Secret แน่นอน
รู้ได้ยังไงอะ
คือแค่แบบเกี่ยวกับความสวยความงามก็รู้แล้วป่ะฉลาดมาก
เยอะจริงๆเยอะสิ่งฉลาดมากอาจจะฉลาดมากขนาดไหนสวยงามขนาดไหนติดตามช่วงหน้าค่ะ
วันนี้พี่มัตซี่มี trick เด็ดๆในการลงรองพื้นมาแชร์ให้สาวๆได้รู้กันอีกแล้วนะคะตอนนี้หน้านางแบบก็พร้อมแล้วนะคะอุ้ยแต่
พี่โบ พร้อมหรือยังกับช่วง Beauty Secret เนี่ย
พร้อมมาก
พร้อมนะ
ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ จะเล่นใหญ่ทำไม
นั่นสิเตือน
เอาใหม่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 
นับด้วยดินับด้วยเอาใหม่พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลย
ชมกันเลย
ช่วง Beauty Secret.
สวัสดีค่ะพบกับพี่มัตซี่อีกแล้วนะคะในรายการ Women's Talk ช่วง Beauty Secret นะคะวันนี้พี่มัตซี่มี trick เด็ดๆในการลงรองพื้นมาแชร์ให้สาวๆได้รู้กันอีกแล้วนะคะว่าลงยังไงให้หน้าดูเนียนขึ้นตอนนี้หน้านางแบบก็พร้อมแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อุ๊ยตาย หน้านางแบบเหมือนผ่านสงครามมาเยอะมากเลยอ่ะมีทั้งหลุมสิวมีทั้งสิวแต่ไม่เป็นไรค่ะได้มนต์มายาของมือพี่มัตซี่จะเสกให้นางแบบสวยภายในทันตา ก่อนอื่นนะคะพี่มัตซี่อยากจะขอแนะนำรองพื้นให้สาวๆได้รู้จักกันว่ารองพื้นมีกี่ประเภทรองพื้นมีสูตรน้ำแล้วก็สูตรมันแต่พี่มัตซี่อยากแนะนำให้สาวๆใช้สูตรน้ำดีกว่าค่ะเพราะว่าสูตรมันถ้าเกิดโดนแสงแดดแล้วเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราไหม้สูตรน้ำที่พี่มัตซี่ขอแนะนำในวันนี้คือนี่เลยรองพื้นสูตรน้ำสีขาวสุดแล้วก็สีเข้มสุดเรามาดูกันนะคะว่าพี่มัตซี่ทำยังไงเริ่มจากการ warm รองพื้นบนหลังฝ่ามือนะคะ warm ไปนะคะสาวๆการ warm รองพื้นบนฝ่ามือเนี่ยทำให้รองพื้นมันแตกตัวขึ้นแล้วก็ผสมกันดีขึ้นนะคะ ทำไมพี่มัตซี่เลือกใช้แปรงเพราะว่าแปรงเนี่ย จะลงรองพื้นได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ลงรองพื้นเป็นตัวที จากนั้นบนโหนกแก้ม แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะตรงคางค่ะ หลังจากนี้เราก็เกลี่ยเบาๆนะคะบนใบหน้าให้ทั่วใบหน้า การเกลี่ยรองพื้นให้เร็วเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะไม่งั้นรองพื้นจะแห้งก่อนที่เราจะทำเสร็จนะคะ เรายังไม่ต้องสนใจหลุมสิวหรือว่ารอยแผลเป็นบนใบหน้าก่อนนะคะสาวๆแค่เกลี่ยให้มันทั่วก่อน นอกจากนี้พี่มัตซี่มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งคือฟองน้ำช่วยในการซับความมันของรองพื้นมาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงค่ะ เราซับเบาๆนะคะสาวๆ พี่มัตซี่อยากจะฝากอีกนิดนึงการลงรองพื้นต้องลงให้ถึงไรผมข้างหูนะคะสาวๆ หลังจากลงรองพื้นเสร็จแล้วหน้านางแบบยังมีรอยสิวอยู่พี่มัตซี่อยากจะบอกว่าให้เอารองพื้นสีเข้มสุดแต้มบนรอยแผลเป็นและหัวสิวนะคะสาวๆมาดูกันนะคะว่าทำยังไงโดยเราเอาหัวแปรงที่ลงรองพื้นนิดเดียวป้ายบนรอยสิวนะคะ สาวๆไม่ต้องกังวลนะคะว่าทำไมสีมันเข้มกว่าปกติ หลังจากนั้นพี่มัตซี่จะใช้ฟองน้ำในการกดลงบนรองพื้นแล้วก็ปกปิดรอยแผลเป็นมาดูกันเลยพี่มัตซี่ทำยังไงนะคะ กดแช่เอาไว้นิดนึงนะคะสาวๆ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ จะสังเกตได้นะคะว่าหน้านางแบบยังไม่สม่ำเสมอต่อไปมาดูกันนะคะว่าพี่มัตซี่จะลงยังไงให้หน้าดูสม่ำเสมอกันโดยการเลือกรองพื้นสีขาวนะคะสาวๆลงตรงโหนกแก้มก่อนนะคะ กดลงไปเบาๆ แค่นี้นะคะเพื่อรีมาร์กไว้ว่าเราจะเกลี่ยยังไง จะสังเกตได้ว่านะคะสาวๆ หลุมสิวรอยสิวก็เริ่มหายไปแล้วหน้าก็เริ่มเนียนขึ้นแล้วค่ะ ขาดอีกนิดนึงพี่มัดจะใช้ฟองน้ำในการซับความมันส่วนเกิน เสร็จแล้วค่ะสาวๆ เห็นไหมคะว่าหน้านางแบบเนียนขนาดไหน
อะไรกันนะพี่โบเราคุยกันมาแป๊บแป๊บแป๊บหมดเวลาแยะ
ก็แน่นอนคนเรากำลังเพลิดเพลินกำลัง enjoy กับสิ่งที่ทำเวลาก็ผ่านไปเร็วสิ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยจะมีเรื่องดีๆ แล้วก็ความสนุกสนานมามอบให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ที่นี่ทาง True4U 11:30 ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ทุกสัปดาห์เลยนะกับรายการของเรา WOMEN'S TALK ค่ะ Talk สนุกสนุกหลุดหลุดรั่วรั่วกับพวกเราสองคนเหมือนเคย
ใช่แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ได้แล้ว เย้ เย้